ใครคือเพื่อนแท้นิทานสั้นๆ แต่ได้ใจจริงค่ะ แพะตัวหนึ่งเจอกับหมาป่า หมาป่าจะกินแพะ แพะจึงสู้ แพะใช้เขาสู้กับหมาป่า แต่แรงสู้ไม่ได้ก็เลยตะโกนขอให้เพื่อนๆมันมาช่วย วัวได้ยินหันมามองเห็นเป็นหมาป่าก็วิ่งหนีไป ม้าหันมามองเห็นเป็นหมาป่าก็วิ่งหนีไปอีก ทางลาเห็นเป็นหมาป่าก็ค่อยๆเดินหนีไปอย่างเงียบๆแบบไม่ให้ใครรู้ หมูผ่านมาเห็นเป็นหมาป่าก็หายตัวไปอย่างรวดเร็ว กระต่ายได้ยินเสียงแพะวิ่งหนีแซงเพื่อนๆไปทุกตัว หมาได้ยินหันมาเห็น จึงรีบวิ่งเข้ามาเพื่อจะต่อสู้กับหมาป่า เมื่อหมาป่าเห็นมีหมาเข้ามาช่วย จึงวิ่งหนีไป แพะรอดตาย กลับมาถึงบ้าน แพะเล่าเหตุการณ์ให้กับเพื่อนทุกตัวได้ฟัง วัวได้บอกว่าทำไมไม่บอกข้า ข้าจะใช้เขาของข้าแทงทะลุท้องมัน ม้าทำไมไม่บอกข้า ข้าจะใช้เกือกของข้ากระทืบมัน ลาทำไมไม่บอกข้า ข้าจะร้องเสียงดังๆ ให้หมาป่าตกใจตายไปเลย หมูทำไมไม่บอกข้า ข้าจะใช้ปากของข้าเนี่ยพุ่งชนให้มันตกเขาไปเลย กระต่ายทำไมไม่บอกข้า ข้าจะวิ่งเร็วๆ ข้าจะไปส่งข่าวบอกขอความช่วยเหลือกับคนอื่น ในการพูดคุยกันอย่างเมามัน มีอยู่ตัวเดียวที่ไม่พูดอะไรเลยคือหมา มิตรภาพที่แท้จริงไม่ใช่ดูที่คำพูดแสนหวาน แต่เป็นมือที่ยื่นเข้ามาช่วยเหลือตอนที่เพื่อนคับขันและต้องการความช่วยเหลือ ผู้ที่ว่าแวดล้อมคุณพูดจาทำให้คุณรู้สึกดี อาจจะไม่ใช่เพื่อนแท้ของคุณก็ได้ แต่กับใครบางคนที่ดูเหมือนห่างไกล แต่ใส่ใจคุณตลอดนั่นคือเพื่อนแท้ ถ้าชอบเนื้อหาคลิปดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องของต่ายด้วยนะคะ